ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการแปลงข้อความจากไฟล์ภาพเป็นตัวอักษรนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีของ OCR ใน Google นะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ ทดลองการสแกนไฟล์หนังสือนะครับ ที่มีข้อความอยู่นะครับเราใช้สแกนเนอร์หรือจะเป็นการถ่ายภาพโดยโทรศัพท์ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการสแกนหน้าหนังสือเข้าไปนะครับในคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วเมื่อได้ไฟล์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนหรือการถ่ายภาพโดยโทรศัพท์ ไฟล์ที่ได้นะครับ เราจะไปอัปโหลดขึ้นใน Google Drive นะครับ Google Drive ก็จะอยู่ใน Gmail นะครับของทุกคนนั่นเอง เมื่อเข้า Gmail แล้วก็มาที่ Google Drive นะครับ แล้วก็มาทำการอัปโหลดไฟล์ ที่เมื่อสักครู่นี้เราได้สแกนหรือว่าเราได้ถ่ายจากโทรศัพท์ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ให้เราหาไฟล์นะครับที่เราอัปโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นให้เราคลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วเลือกเปิดด้วย Google Docs นะครับ หรือ Google เอกสารนั่นเองนะครับ สิ่งที่ได้คือ Google เอกสารจะแสดงภาพต้นฉบับก่อนนะครับ แล้วจากนั้นจะเป็นการแปลงข้อความที่อยู่ในภาพนั้น ออกมาเป็นตัวอักษรที่เราสามารถที่จะนำไปพิมพ์ แล้วก็ไปปรับแก้ไขได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ เป็นการสแกนจากหนังสือนะครับ แล้วได้เป็นข้อความที่เราสามารถ edit ได้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ทำเป็นไฟล์ Word ได้เลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูอีกแบบหนึ่งครับ จากการสแกนไฟล์จากหน้าหนังสือแล้ว เราลองมา เมื่อกี้เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะทดลองกับไฟล์ภาษาอังกฤษนะครับ โดยการเลือกไฟล์ตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้ที่ได้สแกนเอาไว้แล้ว เปิดด้วย Google เอกสารนะครับ ผลที่ได้นะครับจะเป็น อันนี้คือภาพต้นฉบับนะครับที่เป็นหน้าหนังสือ และ ข้อความที่เราสามารถนำไป edit นะครับเป็น Word ได้นะครับ ส่วนภาษาอังกฤษนี่ก็จะแม่นยำ นะครับภาษาไทยก็แม่นยำนะครับภาษาอังกฤษก็แม่นยำเหมือนกัน ทีนี้ ทั้งสองแบบที่เมื่อกี้เราได้ ทดลองมานะครับ เป็นตัวพิมพ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับเป็นตัวพิมพ์ที่ เกิดจากการพิมพ์โดยใช้คอมพิวเตอร์ นะครับผลที่ได้ก็จะมีความแม่นยำนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะมาลองทดลองกับลายมือนะครับที่เป็นภาษาไทย อย่าง ตัวนี้นะครับ เปิดด้วย Google เอกสารเช่นเดียวกัน กับไฟล์ที่เป็นลายมือเขียนนะครับลายมือเขียนของคนเรานี่แหละ เราจะเปิดดูซิว่ามีความ แม่นยำมากแค่ไหนนะครับ นี่ครับ Google ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เรามาดูความแม่นยำก่อนนะครับอาจจะมีตัวที่ อ่านผิดพลาดบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับเราก็ไปปรับแก้ไขนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเป็นลายมือเนี่ย การอ่านของระบบ OCR ใน Google ก็จะ มีความ Error หรือผิดพลาด อยู่บ้างนะครับอยู่บ้าง แต่เทคโนโลยีนี้นะครับก็สามารถที่จะช่วย เราได้เยอะ อยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ เราจะมาลองกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ กับไฟล์ PDF นะครับ PDF ก็ได้มาจากการสร้างขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกัน นะครับไฟล์ PDF ลองดูนะครับว่า ไฟล์ PDF จะให้ผลเป็นอย่างไร จะนานสักหน่อยนะครับแต่ก็ สามารถแปลงเป็นข้อความได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เราอาจจะต้องไปจัดนะครับจัดเพิ่มเติมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับเราต้องไปปรับแต่งเพิ่มเติม ครับอันนี้ ได้จากไฟล์ PDF สังเกตว่า ไฟล์ PDF จะไม่ได้โชว์ขึ้นมาก่อนหน้าเหมือนกับไฟล์รูปภาพอย่างตัวอย่างที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ ลายมืออีกเช่นกันนะครับ แต่เป็นลายมืออีกแบบหนึ่งของอีกคนหนึ่งนะครับ เรามาดูว่า จะให้ผล แตกต่างจากลายมือที่แล้วอย่างไรบ้าง ดูสิครับว่า ความแม่นยำ มีมากกว่าลายมือเมื่อสักครู่หรือไม่